บอกว่าท่านอาจารย์มานี่ก็เลย
อ้าว
เมื่อก่อนเคยตามไปที่แม่วาง บ้านหลานตรงที่ติดไอ้สันป่าตองอะค่ะ
อืม
เขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้จักก็เลย
หาท่านไม่เจอ
อืม
หาไม่เจอ
ไม่เจอ
หามานาน
อยู่ในป่านู่น ขึ้นไปดอยนู่น
ขึ้นอยู่บนดอย
อยู่บนดอย
เรา
อืม
อยากจะเรียนถามอาจารย์
อืม
ฟังเรื่องสติปัฏฐานสี่นะคะ
อืม
เรื่องพิจารณากายในกายเนี่ยเราจะพิจารณาแค่ ธาตุ
ได้หมด
ธาตุสี่แค่นั้นได้ไหมคะหรือต้องทั้งหมดเลยในร่างกาย
มันต้องเห็นทั้งหมดนะแต่ว่าเรายังเห็นไม่ได้หรอก <coughs> ค่อยๆเห็นทีละอย่างละอย่างแต่พิจารณาเป็นธาตุไป ธาตุกับอสุภะอันเดียวกัน <coughs> อันเดียวกัน
แค่ธาตุเท่านั้นได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่ต้องเห็นทั้งหมด
ค่ะ
ต้องเห็นทั้งหมด
มันก็ต้องทั้งหมดอยู่ดีนะคะ
ทั้งหมดเลย ต้องเห็นนะ
ฟัง
<coughs> เห็นเป็นธาตุก็ได้เป็นอสุภะก็ได้อันเดียวกัน
จ้ะ
อันเดียวกัน
ได้ยิน
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ไหมคะ
ได้ยินนะอ๋อ
ได้ยิน
อืม
โอ้โหตึง
อืม
แล้ว เวลา พิจารณา อะไร ธรรมะสามอย่างนะคะ ธรรมะ อันที่สองอะที่ พิจารณา เราจะมีวิธีทำยังไง ให้เราเห็นว่าไอ้ หัวข้อธรรมะสามอย่าง ที่เป็น ความสุขความทุกข์
คือเราเห็นตัวเองเป็นธาตุเนี่ยเดี๋ยวมันจะบอกเอง
จะบอกเองโดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ
เราเห็น มันจะบอกมันอัตโนมัติ ถ้าเราเห็นตัวเองเป็นธาตุเลยเห็นเป็นเนื้อเป็นน้ำเป็นดินเป็นไฟเป็นของว่าถ้าเราตายแล้วนะน้ำก็ไปส่วนน้ำดินก็ส่วนดิน ลมก็ส่วนลมธาตุอบอุ่นก็เป็นไฟอย่างเงี้ย เราเห็นตัวเองเป็นเดี๋ยวมันจะบอกมันเลย ทุกอย่างจะบอกมันเป็นธรรมชาติที่ต้อง พูดขึ้นมาเองว่าเราจะเข้าใจโลกอย่างไร <coughs> มันจะมีคำตอบให้ คำตอบมันจะมีขึ้นมาเอง
อ๋อ จะเกิดขึ้นมาเองเกิดเห็นขึ้นมาเอง
ใช่ใช่ ขอให้เราเห็นตัวเองเท่านั้นแหละ
เอ๊ะแต่ทำไมแต่เห็น ทวนจิตในจิตทำไมเห็นทุกครั้งที่เราอยู่ทั่วๆไปนะคะ
มันง่าย เราง่ายจิตเห็นจิตเนี่ยไม่ค่อยดี เราเห็นกายก่อน เห็นกาย แล้วก็เห็นอย่างอื่นแต่กายอย่าทิ้ง ทิ้งไม่ได้ไม่ใช่ว่า <coughs> เห็นกายแล้วไปทิ้งแล้วกายไปเห็นเวทนาแล้วทิ้งเวทนาไปเห็นจิตไม่ได้ กายต้องยืนพื้นอยู่ตลอด
เนี่ยเวทนาสามเนี่ยค่ะท่านอาจารย์
<coughs> เรายังไม่ต้องไปรู้ตรงนั้นเราปัญญาเรายังไม่ถึง
เรา ค่ะ
ให้เราเห็นตัวเองเป็นอสุภะเห็นตัวเองเป็นธาตุไปก่อน เดี๋ยวมันจะเข้าใจเวทนาสามไป มันค่อยๆกระเถิบ <coughs> มันยังไม่รู้ ตรงนั้นแต่เรา คาดคั้นที่จะรู้เนี่ยยังไม่รู้ยังรู้ไม่ได้ ถึงอาตมาจะบอกไปก็บอกไปก็งงๆจะไม่รู้เพราะเรายังไม่สัมผัส
แล้วทำไมอย่างเห็นจิตในจิตมันอยู่ข้างหลังทำไมเราเห็นง่ายเรารู้ง่าย
ถ้าจิตในจิต เพราะจิตมันรู้ง่ายอยู่แล้วแต่กายมันเห็นยากดังนั้นเราไม่เอาจิตเห็นจิต
อ๋อ
เอาจิตเห็นกายก่อน
เอากายก่อนนะคะ
อย่าไปจิตเห็นจิตมันเห็นง่ายง่ายนิดเดียว
นั่นนะทำไม
นึกเมื่อไหร่ก็เห็นนึกเมื่อไหร่ก็เห็น
จิตในจิตเราเห็นง่ายเห็น
ง่ายง่ายเห็นเราจิตเราคิดยังไงรู้หมด
ไม่ต้องไปทำอะไรก็เห็น
เห็นหมด
แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์ถ้าเห็นจิตในจิตมันยั้งใจเราได้
ยังชั่วขณะ
ยั้ง อารมณ์ ค่ะ
มันยังแค่เรียกว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่แก้ปัญหายั่งยืนไม่ได้
ค่ะ เหรอคะ
แก้ปัญหาที่รากเหง้าไม่ได้ <coughs> แก้รากเหง้าก็คือเห็นตัวเองเป็นธาตุเนี่ย
อืม
มันถึงจะแก้ได้ อันนั้นเป็นแก้ชั่วคราว
แหมท่านอาจารย์ไปเสียเวลามาได้ตั้ง40 ปีนะคะ
ก็เราไปทำอย่างอื่นก็ตันอยู่แค่นั้นเนี่ย
ก็ <laughs> ก็ครูบาอาจารย์มันก็ยังไม่เจอ
ใช่ <coughs>
ที่ว่าเข้าใจง่ายแบบนี้
เขาสอนกันแบบนั้นหมดทำสมาธิจิตดูจิตดูจิตดูอารมณ์อยู่จิตดูด้วยความนิ่งไปหมด
ค่ะ
มันไม่รอดหรอก
ไม่ ไม่เขาก็สอนแบบ
ก็คือเขารู้อย่างนั้นเขาก็สอนอย่างนั้น
ให้ทำกรรมฐาน ค่ะพอทำกรรมฐานปุ๊บมันจะหลงอ่ะเห็นโน่นเห็นนี่เห็นนั่น
เรารู้อย่างนี้ ได้ใช่
ค่ะ
เรา <coughs> ลืมตาก็เห็นวุ่นวายกับมนุษย์
ค่ะ
ถ้าเราหลับตาเนี่ยไปเห็นอมนุษย์อีกก็วุ่นวายกับอมนุษย์อีกมันก็เห็นคนอื่นอยู่ดี
ค่ะค่ะ
แต่ไม่เห็นนี้ไม่เห็นร่างกายตัวเอง
ไม่บางทีเวลาทำสมาธิอะค่ะท่านอาจารย์ มันก็ติดใบเหมือนกันนะ พอทำสมาธิปุ๊บอ่ะ มันจะเห็นอะไร
ก็มันก็ไปเรื่อยเลย
แล้วได้มาได้ยินอาจารย์
อืม
เทศที่ลูกเขาเอาไปให้อ่ะ
อืม
ก็ถึงได้รู้ว่าโถเราทำไมเดินทางผิดมาขนาดนี้
เพราะว่าเราถูกสอนมาอย่างนั้นคนสอนก็รู้มาอย่างนั้น
ค่ะ
เปิดเสียดังเลยเหรอ
โหดังเยอะ
หูตึงไง
คนนอนด้วย
คนอื่นก็ดังก็ตัวเองพอดีอ่ะ
คืนเลยค่ะ แล้วให้
หลับแล้วหลวงพ่อ
หลวงพ่อยังเทศอยู่เลย หลวงพ่อยังเทศเลยเที่ยงคืนตีหนึ่ง
หลวง พ่อไม่ยอมหลับก็ยังไม่ได้หลับใช่ไหม
คือไม่หลับเลยค่ะ
เขาเปิดทั้งคืนเลย เราจะจำได้หมดเลยเทปซ้ำๆๆๆเปิดประจำเลยก่อนนอน
เพราะว่าคนหูตึงอะเนาะมาเปิดเร่งจะดัง
มันนึกว่าเอ๊ะทำไมวาสนาเราล่วงเลยมาตั้ง ก็ตั้งตอนนั้นก็อายุแค่30เท่านั้นนะคะ
ก็มันยังไม่เจอกันอ่ะ
แล้วนี่80กว่าแล้วนะคะ
ยังไม่มีจังหวะ
เพิ่งจะรู้เพิ่งจะเจอของจริงนี่เองอะค่ะ
ใช่ใช่มันยังไม่ถึงจังหวะไม่ถึงเวลา ยังไม่เจอกันน่ะ
สายซะแล้วอาจารย์คงจะไปกับเขาไม่ได้ซะแล้วละมั้งคะ
สายไปแล้ว ใช่ใช่ เขาสอนแต่เรื่องทำสมาธิเนี่ยเราก็ทำมา เวลาออกมาเนี่ย เราจะให้มันนิ่งอยู่หน่อยหนึ่งก็นิ่งได้ส่วนคิดก็คิดส่วนนิ่งก็นิ่ง ส่วนที่ดูอยู่ก็มันเป็นสามส่วนนะ ส่วนที่นิ่งอยู่ก็เห็นว่านิ่งอยู่ส่วนที่คิดก็คิดอยู่ส่วนที่ดูทั้งสองอยู่ก็เห็นอยู่ ก็อยู่งั้นแหละไปไหนก็ไม่ไปไหนก็ไป ทั้งวันแหละ จะคิดแล้วเราก็ไปตัวนิ่งก็มันก็ดับเดี๋ยวก็คิดอีกอะ
จ้ะ
แล้วไปจ้องมองมันก็ดับมันก็คิดจะคิดว่าดูเกิดดับเนี่ย แต่มันไม่จบ มันไม่มีที่จบ
ใช่
แต่ถ้าทำอย่างนี้จบมันไม่มีการเป็นแบบนั้น
ไอ้อย่างเวทนานี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งใช่ไหมคะ
ยังไม่ต้อง
เอาร่างกายก่อน
ยังไม่ต้องยุ่งตอนนี้เรายังความรู้ยังไม่ถึงเวทนา
ค่ะ
เรายังไม่ต้องยุ่ง ยังไม่ต้องยุ่งเรื่องจิตยังไม่ต้องยุ่งเรื่องธรรม
จ้ะ
ยุ่งเรื่องกายอย่างเดียวเป็นธาตุอย่างเดียวก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวมันมาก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 ขึ้นไปนะกายจะต่อยอดไปเองว่าเวทนาเป็นอย่างนี้จิตเป็นอย่างนี้ธรรมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันเป็นเอง
ค่ะค่ะ
ยังเราถ้าถึงจะมาจะบอกไปวันนี้โยมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแหละเพราะว่าเรายังไม่เห็น ถ้าเราเห็นกายได้เนี่ย มันถึงอิ่มตัววันหนึ่งเนี่ยมันจะบอกให้เรา
ที่สงสัยที่จะมาถามอาจารย์นี่หมายถึงว่าเอ๊ะเราจะ เราจะทำไปทั้งหมดเลยหรือเปล่า
คือเราทำกายอย่างเดียวแต่เป็นทั้งหมดเลย
ทำกายอย่างเดียวนะคะ
เป็นของมันเอง
อ๋อ
โดยที่เราไม่ได้ว่ากะว่าจะเป็นแต่มันเป็นเองเหมือนเรา ไปเด็ดมะม่วงมาเนี่ยแต่มันขั้วเดียวแต่มันสี่ลูกอะ
ค่ะ
เด็ดขั้วหนึ่งได้สี่ลูกเลย โดยที่เราไม่ต้องเด็ดทีละลูกละลูกละลูกเนี่ยฉะนั้นเราเห็นกายอย่างเดียวเนี่ย ปรากฏเวทนาก็เห็นจิตก็เห็นธรรมก็เห็น แต่ตอนเนี้ยความเข้าใจเรายังไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่เห็น เห็นแต่ว่ายังไม่เข้าใจ
คือฟังอาจารย์เทศน์เข้าใจทุกอย่างแต่เวลาปฏิบัติมันไม่เข้าใจตรงที่มันสับสนกันนะคะ
คือเราฟังเนี่ยมันเป็นการเข้าใจด้วยความได้ปัญญาเขาเรียกว่าปัญญาความคิด
ค่ะ
ปัญญาเจตสิกเนี่ยเราฟังเข้าใจแล้วนะแต่เหลือทำ
ค่ะ
ปัญญาในการเข้าใจเนี่ยเข้าใจแต่ธรรมยังไม่ถึงไหน
ค่ะค่ะ
มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเข้าใจแล้วน่าจะมีมากกว่าธรรมมันน่าจะมีภูมิธรรมมากกว่านั้นไม่อะ เรานั้นฟังเหมือนเราทำนาบนโต๊ะก่อน เข้าใจแล้วค่อยนำทานลงบนในที่นาอีกทีหนึ่ง มันเป็นทฤษฎีไงฟังนะเราทฤษฎี
ค่ะ
แต่ปฏิบัติเรายังไม่ถึงไหนแต่เข้าใจล่วงหน้าไปแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะเราก็ทั้งที่เราก็เข้าใจเยอะนะแต่ทำไมไม่ไปถึงไหนเพราะการปฏิบัติเราน้อย เพราะการเข้าใจการฟังมันเป็นเข้าใจ
เนี่ยตามหาอาจารย์มาตั้ง3 หรือ 4 ปีแล้วเนาะ
โอ้มากกว่า
อ๋อ
คนที่
มากกว่านะ
พาไปก็ตายไปแล้ว
คนที่พาไปนั้นเสียชีวิตไปแล้วค่ะที่พา
อะไร
วนขึ้น
หา
คนที่พา
เขาไม่ได้
วนหา
คน
หลานชาย
เขาพาคนที่ใหม่พาไปหลาน
อืม นั่นแหละ อ๋อ
จนตายไปแล้วตอนนี้
ตายไปแล้วอ๋อ
แล้วก็มานึกแล้วใครจะพาเราไป
น่าจะ 5 ปี
อ๋อมานี่เลยใกล้
เพิ่งจะรู้ว่าอยู่เนี่ย
อืม อืม
ไม่ทราบค่ะเนี่ย
ว่าจะอยู่นี่ไม่ทราบไม่รู้จักค่ะทีนี้เวลามากรุงเทพ
อ๋อเพิ่งเอาไปทราบใช่ไหมอ๋อ อืม
มาหาลูกเขา
อืม
ถ้ารู้ว่าอย่างนี้ ก็มานี่
อืมอืม
ทีนี้มีไอ้ ลูกก็ทำเทปให้ไอ้ทำไอ้นั่นให้อันหนึ่งอย่างจิ้มจิ้มไปในไอ้วิทยุอ่ะ
อ่านั่นก็ได้ ได้ อ่านั่นแหละจิ้ม
ฟังจนเสียงจนไม่ใช่เสียงอาจารย์แล้วตอนนี้
ไอ้ที่แบบเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นเทปแล้วอะค่ะ
อ่าเป็นอะไรอ่า
แจ็คอะ เขาเรียกว่าอะไร
แล้วเข้าใจง่ายก็อาจารย์
ไม่รู้
อ่า
คิดดูดิ
เหมือนกัน
อืมอืม
40-50 ปีอะตั้งแต่อายุ30เอ้ยอายุ30 มาจนอายุ80 กว่าเนี่ย
อืม อืม อ่า อืม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
แล้วมาเข้าใจตอนที่อาจารย์เทศน์อ่ะ
ใช่ เขาพูดให้ เขาพูดให้เข้าใจยากอะแต่เราพูดให้เข้าใจง่าย
เลย เลยมานึกว่า
และอุปมาให้เห็นอย่างนั้นอย่างนี้ยกตัวอย่างให้เงี้ย
ค่ะ
มันก็จะง่าย
นึกว่าโถเรานี่ทำไมหลงมานานแล้วก็ทำสมาธิพอทำสมาธิมันก็สมาธิมันเกิดมันก็เห็นโน่นเห็นนี่
อืม มันก็เห็นไปเรื่อยใช่
เราก็นึกว่าของจริงว่าเออเราทำได้แล้วพอมาฟังอาจารย์ว่าโถเรานี่
มัน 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 มันเห็นไปเรื่อยแต่มันไม่เกี่ยวกับกิเลสเราอ่ะ
เดินทางผิด ค่ะ
กิเลสเราก็ส่วนกิเลสเราไอเห็นก็เห็นไป มันไม่ได้ละอะไร
ค่ะ
ไม่ละอะไร
หาอาจารย์เนี่ยไปหาอาจารย์ทางอีสานอาจารย์ชาอาจารย์ชวนอาจารย์ หลวง พ่อ
อืม
ทางอีสานไปหมดทุกองค์เลย
ทั่วหมดแล้ว มันก็ให้นิ่งเนี่ยให้นิ่งอย่างเดียว
ค่ะ
อาจารย์ปั้นก็ไปนะอาจารย์ปั้นไปตั้งแต่ลูกยังเรียนมัธยม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อครั้งแรกเราต้องเอาเรื่องกายอย่างเดียว
กายอย่างเดียวก่อนท่านี้เราได้กายแล้วเนี่ยเราค่อยไปทำสมาธิอย่างนั้น
กาย เอาอาจารย์แล้วอย่างไอ้กรรมฐานห้าเนี่ยเราจะพิจารณายังไง
ทำทีหลัง ก็เราพิจารณากายเนี่ยก็เป็นกรรมฐานห้านั่นแหละอันเดียวกัน
ไม่ใช่ คืออย่างนี้อาจารย์ อย่างสมมุติว่าถ้ากรรมฐานห้าใช่ไหมคะ
ผม
ผมขนเล็บฟันหนังแล้ว
นะ
เราพิจารณายังไง
จิตไล่ไปผมเราเนี่ยอยู่ที่ผมจริงๆของเรารู้สึกอยู่ตรงนั้นเห็นตรงนั้นเนี่ยไม่เห็นก็สมมุติขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ให้อยู่ตำแหน่งจริงของเขา ไม่ใช่ว่าผมใครลอยข้างนอกนะผมเราละมั่งอะไรพวกนี้ไม่ได้ ผมเราจริงอยู่ไหนอยู่นั่นน่ะ คือให้อยู่ในตรงอวัยวะจริงของเขา
แล้วให้เราคิดยังไง
ให้ความทำความรู้สึกตรงนั้น ให้ทำความเห็นตรงนั้น เราเห็นอยู่ที่ผมเราก็เห็นผมอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย แล้วก็ลึกที่ผมไปเอาเป็นกะโหลกนะลึกเข้าไปเป็นมันสมองนะอย่างเงี้ยก็ใส่ความรู้สึกไปอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำอย่างนั้นใส่ความรู้สึกไป
อ๋อ
ไม่ใช่ว่านึกผมใครไม่รู้ลอยอยู่ผมเราก็ที่หนึ่งผมนั้นก็เห็นไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่งั้นก็เอาจิตออกข้างนอกแล้วย้อนมาเห็นผมนี้ก็ไม่ได้ไม่ออก
แล้ว
ให้เห็นอยู่ในนี้นะ
พิจารณาทีละอย่างหรือว่าทีเดียวห้าอย่างเลย
ได้ทั้งได้หมดไม่ต้องห้าอย่างอันอย่างเดียวก็ได้แล้วไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ไม่ต้องผมก่อนมาขนมาเล็บไม่ต้องเลี้ยงก็ได้
ค่ะ
ไม่ต้องเลี้ยง
ค่ะ
ไม่ต้องเลี้ยง
หมายถึงจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เดี๋ยวมันจะลุกลามไปทั่วตัวเอง
ค่ะ
มันจะลามไปหมดอะ ลามไปทั่วตัวเรา คือเราไม่ต้องเอาทั้งหมดแต่ว่าความจริง5อย่างเนี่ยมันความจริงมัน32อย่างแต่เขาให้แค่5อย่างก่อน พอให้มากเนี่ยภาพใหม่จำไม่ไหว 5 อย่างเนี่ยไปต่อยอดเอาเนี่ย ก็เห็นตัวเองเห็นอะไรไล่ตามเนื้อตามตัวเราเนี่ยไล่ให้เราเห็นตัวเองเป็นศพอยู่ตลอดเห็นตัวเองเป็นธาตุอยู่ตลอด ให้นึกอย่างนั้น เดินก็ดีนั่งก็ดี
แล้วเหมือนอย่างเวลาเราพิจารณากายท่านอาจารย์แนะนำให้พิจารณากายก่อนใช่ไหมคะ
ก็กายก็ไหนน่ะตั้งแต่ผมถึงเท้าน่ะมันเป็นกายหมดนะ
จ้ะแต่ว่าแล้วอย่างแล้วเวทนา
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่อยากรู้
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวแค่อย่างเดียวก็แย่แล้วนะ แล้วจำอย่างอื่นเดี๋ยวจะ
ก็เลยมันมั่วไปหมดเลยท่านอาจารย์เพราะไอ้ความ
มัน จะทำไม่ไหว
ค่ะ
ทำอย่างเดียวก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวมันไปแตกแขนงเอง
ค่ะ
แตกแขนงเองเดี๋ยวเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมไปเอง
ค่ะ
ตอนนี้เรายังขออย่างเดียวก่อนมันจะได้รวบรัด จะได้ไม่มาก ทำมากแล้วเราจะจำไม่ไหว
แล้วจะมีวิธีการยังไงที่จะทำให้เราเนี่ย
นะ
พิจารณาแล้วเห็น
ก็
คือเห็
เรายังเห็นจริงไม่ได้เราก็ต้องหาอุบายมา
น
อุบายว่าเราไปเห็นคนอื่นยังไงก็เห็นตัวเองอย่างนั้น มันต้องมีอุบายเสมอเพราะว่าเรายังเห็นจริงไม่ได้
ค่ะ
เราจะเห็นด้วยอุบายไปก่อน
ค่ะ
เช่นว่าเราเห็นในรูป เห็นในสื่อ เช่นเราดู ที่ตอบปัญหาจบจะมีเห็น ภาพร้องเพลงไปด้วยเป็นอสุภะไปด้วยนะเราก็จำได้กันนึกตัวเองเป็นเหมือนคนแบบนั้นน่ะนึกอย่างเงี้ย ก็เป็นทันทีเลย นึกตัวเองเป็นหนอนนึกตัวเองเป็นกระดูกไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการเห็นอย่างนั้นก่อนเห็นสมมุติน่ะเห็นสมมุติ เห็นไปประมาณ 3-4 ปีถึงจะเห็นร่างจริงๆของเราอีกทีหนึ่ง ร่างจริงๆของเราจะเห็นทีหลัง เราจะเห็นด้วยการเห็นอุบายไปเรื่อยๆ
บางทีมันจะเป็นเรื่องหลอกหรือเปล่าคะท่านอาจารย์คะบางทีเรา นอนอยู่ฟัง โยมเนี่ยต้องฟังเทศน์ทุกวันก่อนนอนนะคะไม่งั้นมันนอนไม่ได้ แล้วฟังอาจารย์นั่นแหละเทศน์
เราหลับแต่คนอื่นไม่หลับเลย
คนอื่นเขาหลับเราไม่หลับ
นี่หลับแล้ว เป็นเบาไม่ได้แล้วต้องดังรู้สึกกันหูตึงอ่ะ
หูตึง
เราไม่หลับ
ต้องค่อยๆย่องนอน
เสร็จแล้วบางทีเราก็เห็นด้วยใจเราแบบเห็
เราหลับคนอื่นไม่หลับไปเลย คนอื่นจะหนวกหูหรือเปล่า
นร่างกายเราเป็นกระดูกโครงสร้างอย่าง
ลูกยังนอนไม่ได้เลย
นั่นแหละ
นั้นมันเป็นเรื่องหลอกตัวเองหรือเปล่า
ก็ <coughs> ตอนนี้จะว่าหลอกเราก็หลอกเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ตายจริงยังไม่เน่าจริงแต่เราหลอกว่าวันหนึ่งเราต้องตายก็หลอกว่าให้มันตายแล้วเน่าน้องอืดเนี่ย แต่หลอกอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงในอนาคตเนี่ย
ไม่เสียหายใช่ไหมคะ
ไม่เสียหายที่เพราะว่าเราไม่นึกเนี่ยมันก็ตายอยู่ดีมันก็เน่าอยู่ดีไง แต่เราเน่าก่อนตายก่อนมานึกมันไม่ได้ <coughs> มันเลยไปแล้ว จิตเราไปไหนไม่รู้ ฉะนั้นเราต้องสมมุติเอาก็เหมือนหลอกกันเนี่ยแต่หลอกแล้วมันจริงอนาคตไง หลอกปัจจุบันแต่จริงในอนาคต
ค่ะ
นะไม่เป็นไรหลอกอย่างเงี้ยหลอกใน บนหลักฐานที่เป็นจริง
ค่ะ โดยมากก็จะไปเวลาไปเผาศพอะนะคะเราก็ไปดูศพ
อืม
แล้วกลับมาพอมานอนเราฟังเทศน์เสร็จแล้วเราก็นอน
อืม อ่า อืม
พอนอนแล้วพอเคลิ้มๆไปจะว่าหลับมันก็ไม่หลับแต่มันจะเห็นโครงสร้างตัวเราเนี่ย
อ่า อ่า
นอนแล้วเป็นโครงสร้างเป็นที่โครงเป็นแบบโครงสร้าง
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละเห็นอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่หลอกไม่ใช่หลอกตัวเองนะคะ
อ้าวก็หลอกแต่มันเป็นจริงไง
หลอกความจริง
หลอกในบนความจริงไง
ความคิดว่าเหมือนอย่างกับเราทำกรรมฐาน
อืม
เห็นโน่นเห็นนี่เห็นนั่นเนี่ย
อ๋ออันนั้นมันเห็นภายนอกเราไม่เราไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลังเห็นเราก่อน
วางแล้วค่ะ
เห็นอย่างอื่นก็ไปเรื่อย
เพราะว่า ทำที่ไรมันก็หลอกอย่างเงี้ยแล้วจนกระทั่งอาจารย์บอกว่าไอ้แบบเห็นอย่างนั้นมันไม่ใช่เห็น
อืมอืม อืม ได้
มันไม่ได้นำพา ให้หลุดพ้นอะไร ก็เลยไม่ทำอะไรเลย
ได้ ได้
ค่ะ
คือเห็นตัวเองเนี่ยมันเราถึงจะนึกเน่านึก อืดขึ้นพอง วันหนึ่งเราต้องเน่าอยู่แล้วเราต้องตายอยู่แล้วแต่เราจะตายแล้วไปนึกมันไม่ได้ เราต้องนึกตอนเป็น ต้องเป็นก็ต้องสมมุติสมมุติก็เหมือนหลอกแต่หลอกแต่บนพื้นฐานในความเป็นจริง วันหลังเอาสะบ้าใส่ก็ได้ <laughs> เอาหูฟัง <laughs>